เป็นโสดมาลายหน้าหนาวเนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้นบางคืนฉันนอนสะดุ้งจนสายมงขาดกระเด็น คิดจะมีแฟนเล่น สักคนปีนี้
แฟนฉันไม่ต้องหล่อขอให้นิสัยดีๆอย่าเจ้าชู้ละพลัง
ไม่ได้เลย
ไม่ครั่งสุรานารีดูใจสามปีแต่งเลย
โอ้โห นานเกินไปหรือเปล่า
ไม่นานหรอกเราเป็นผู้หญิงนะ
ถ้าอย่างนั้นนะพี่ซ้อยเต้นแรงๆเลยนะ
สอนพี่หน่อยสิ
ได้เลยเดี๋ยวหนูสอน
ได้จ้ะ
แฟนฉันไม่ต้องหล่อ เอาพอไปวัดเพนเพนถ้า ไปวัดสายๆควงได้ไม่อายพระแนนไม่อยากเจอแดนของใคร
ตอนนี้มีหนุ่มๆมารุมมาเร้าเอาใจ ล้วนแต่เจ้าชู้ปูดปาด มาดดารานางไทยเลยตัดสินใจ อยากเย็น
เป็นโสดมาลายหน้าหนาวเนื้อสาวทั้งตึงทั้งเต้นบางคืนฉันนอนสะดุ้งจนสายมงขาดกระเด็นคิดจะมีแฟนเล่น สามคนปีนี้
โอ้โห แฟนฉันไม่ต้องหล่อ ขอให้นิสัยดีๆอย่าเจ้าชู้ลับหลัง ไม่ครั่งสุรานารีดูใจสามปีแต่งเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
แม่ถ้าเกิดรุ่นพี่นะสามวันพี่แต่งเลยใช่
พี่สามวันเหรอ
ใช่วันพอ
อือหือนู่น
โหโหล
โอเค
นู่นนู่น
ทำไม
ทำไมไหน
ทำไมล่ะสวย
สามสามชั่วโมงก็ไปกับเขาแล้วนั่นน่ะ
แน่นอนเป็นแบบชั่วคราว
อือหือ
เลือกเกิน
พี่ซอย
ว่ายังไงจ้า
โอ้โหสามปีเนี่ยใครเขาจะรอเราละเนี้ย
โอ้โหแต่งช้าแต่งเร็วก็ยังได้แต่งเนาะแล้วเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้โห ไม่หลายจริงๆหลายจริงๆคนนี้หลายจริงๆตอบไม่ถูกเลย
ตอบไม่ถูกกันเลยเชียว
ขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณทับหน้าด้วยนะคะขอบคุณบ้านนุ่นเนตรนะคะ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับน้องน้ำใจที่มอบให้กับน้องนุ่นและ
ขอบคุณพี่กุยด้วยนะคะ
ศิลปินของเรานะครับ
มีแม็กไหม
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราส่งศิลปินร่วมไปแจกไม้พระป่านะครับให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดเรานะครับ
ไม่ต้องห่วง ครับสาธุ
อืม ร่วมบุญกันนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงพี่เนี่ยก็คงไม่ทันเจ้าหรอกมั้งเรื่องแต่งงานหรือว่ามีแฟนเนี่ย
หยุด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 
เพราะว่ามีแต่หนุ่มๆนะเข้าหาไงพี่นะเรียบร้อยขนาดนี้ใครก็จะมาชอบ
อืมเขาว่านะไอ้ที่เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ชอบคนสวยแน่มันชอบคนแปลก
ไม่หรอกน้องพี่เนี่ยทั้งสวยทั้งแปลกทำไมล่ะ
โอ้โห พี่ซ้อย
ว่ายังไง
พอแล้วไม่ต้องไปคบมากเดี๋ยวมันบ้า พี่ซ้อย คือเมื่อคืนเนี่ยพี่ซ้อยนอนหลับหรือเปล่าเนี่ย
ก็นอนหลับสบายดีนะฝนตกอากาศเย็นชื่นใจเลย
อือหือไม่ได้ยินอะไรเลยล่ะ
ก็ไม่ได้ยินได้ยินแต่เสียงฝนบนหลังคานะสิ
พี่เนี่ยไม่ได้ยินเสียงฝนพี่เนี่ยได้ยินแต่เสียงกลหรือเปล่า
กลหรือเปล่าเมื่อคืนน่ะ
ก็มีบ้างเป็นบางช่วง
อืม
ทำไมมีอะไรจ๊ะ
พี่ซ้อย คือว่าเมื่อคืนเนี่ยสวยจะบอกว่าสวยอะนอนไม่หลับเลย
ทำไมนอนไม่หลับล่ะ
ก็เมื่อคืนน่าสวยได้ยินเสียงปืน
เสียงปืน
ใช่
สวย ถ้าสวยแน่ใจว่าหูไม่ได้ฝาดเนี่ยแสดงว่าลูกบ้านเรากำลังเดือดร้อนสวยต้องไปบอกพ่อนะ
เออใช่ต้องไม่บอกพ่อดีกว่าเพราะว่าพ่อเป็นเจ้าของไปทางนั้นเราไปบอกพ่อกันดีกว่า
วันนี้ต้องขอตัววันนี้มีนัดกับพี่
เสือกจ้า
ไปทำบุญไหว้พระกันจ้า
นี่แต่งตัวไปทำบุญเลยเนี่ย
ทำบุญจ้า
อืมอืมอืมฝากด้วยแล้วกันตอนเย็นเจอกันนะ
แล้วเจอกันนะจ๊ะ
ไปบอกพ่อก่อนไปไปบอกพ่อกัน
ดอกสโน บานเช้า
พอดอกสะเดาเอาป่านตอนเย็นเย็น
ผู้หญิงอะไร ข้างหน้าทะเล
ก็อย่ามาดะเป็นกับเขาก่อนทำไมกันนะ
เอามองความสวยตลอดวันเห็นความกากันพี่รักไม่ลง
เขางอเสียมาไหลอะเพราะคนยาวใหญ่บันดังเสาของ
รู้ได้ไง ก็นึกว่าสวยดังหง
หงหรือไม่หงแต่ให้มาลงสักตักสักวันน่ะ
ไม่ดอกกะทิละหอมกินละรวย
พอดอกของผัวสวยตายแล้วนั่นคิวกับน้าตาก็ตีสู้นะ
มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
เออผู้ชายลอยแลพระเอกลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนมวยอย่านึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะเพราะสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิงจอมทะเลน
ผู้ชายจอมก่อน
ไม่ดอกกะทิละหอมกินระรวย
พอดอกของผัวสวยตายแล้วนะและคิ้วกับหน้า ตากะตี
มีหญิงมาไฟฝันละเมอทุกวันหลงรักฉันเขาแล้วไง
คือผู้ชายลอยเล่พระเอกลิเกหลายใจ
ปากเหมือนกันไก่
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบานนาหน้าตาเหมือนมวยอย่านึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะเพราะสะเดาบานเย็น
แม่ผู้หญิง จอมทะเลน
ผู้ชายอื้ออื้อ
ปวดขี้มั้งมึงฮะ เฮ้ยเออเออ
แห้งซวย
เอามึงด่าใครเฮงสวยนะ
ก็ด่ามึงอะทำไมจะด่าไม่ได้กูเป็นเมียมึงอะ
เอาแต่กูเฮงสวยเมากูทำพัวทำไมล่ะเอา
นี่ อีน้าย่น
โอ้โห อีตูดยาน
อีน้าดาน
อีขวานจ้า
อีน้ากระดอง
อีหนองปากกะดี
อีน้าเรือจัง
อีห้างเรือแจว
อีน้าปลาเจ้า
โธ่อีเม็ดกล้วยจี
โอ้ยมึงด่ากูเราไหมกูจีไอ้เหี้ยเป็นยังไงล่ะไอ้จิ๊บหาย
อีเหี้ยเม็ดกล้วย กับมึงไอ้เม็ดกล้วยจี ด่ามึงอะไร
ด่ากูไม่กูเจียวมึงด่า
โอ้โห
มึงไอ้
นี่
ยังไง
เม็ดกล้วยจีอย่าอย่า
แม่ นี่โอ้เอาละครับ
อุ้ยโอ้ยโอ้ยอีชิ้นจ่อยอยากเดี๋ยว
ที่วางมวยครับวันนี้โอ้โห
อีเม็ดกล้วยจี ไอ้
มึงด่ากูเหรอ
เดี๋ยว
ไม่เคยสู้เมียได้เลยหลวงสด
แม่กูจีมันเป็นยังไงฮะไอ้เหี้ยมึงด่ากู
สวย สวย
เฮ้ย
สวย สวยกูตะสวยโอ้ย โอ้ยอีเหี้ยมันมึงเป็นมวยปั้มปะเนี่ย
บอกมึงด่ากูอะ
มึงแค้นมากมั้งกูด่ามึงไม่กล้วยจีเนี่ย
กูแค้นสิกูไม่เข้าใจ
ฮะ
คุณหนูอย่าห้ามคุณหนูอย่าห้าม
ด่ากูแม่กูจีนี่มันหมายความว่ายังไง
ด่าไม่ได้อะไรที่มาใครใครอะไรใครเรียกกูนะ สวย มาหาพ่อตีเนี้ย
สวย
ส้มน้ำหน้า
เรียกตั้งนานแล้วเพิ่งจะออกมามึงให้แม่มึงฆ่ากูก่อนเลยถึงจะออกมาได้อะ
ก็ส้มน้ำหน้าไงพ่อนะสมควรโดนแล้วแหละ
สมควรโดนยังไง
เออโทษก็อย่าไปเที่ยงเขานั่นน่ะ
เอ้าก็นี่เมียไม่ใช่แม่มันจะเที่ยงไม่ได้ มันก็ต้องเที่ยงกันมั้งนี่
แม่
ว่าไงจะลูกแม่
แม่พอเจอพอเจอลูกแล้วเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยเห็นไหมล่ะ
เอาลูกกูนี่ไม่ใช่ผัว
ดีนะสวยเนี่ยหนูสวยเนี่ยสวยติดแม่ถ้าเหมือนพ่อเลยนะมันหมอ
เออ ใครเขาบอกในนู่
แม่บอก
แป๊บนึงเดี๋ยวมาเคลียร์กูรับรางวัลจากเมียน้อยกูก่อน
แม่ ความจำแม่นจริงๆเลยนะลูกของแม่เนี่ย
ขอบคุณมากนะครับพี่มาที่มาขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะโอ๊ยฝั่งนู้นก็มี เป็นไงแล้วกูเป็นไงแล้วยุทธยาทิ้นกูกูได้รางวัลเยอะเห็นไหมแล้ว
อือหือ
โธ่กูไม่อยากมาแล้วแถวยุทธยา
ทำไม
ราชธานีเก้าเนี่ยเมืองอู้ข้าวอู้น้ำ เลิศล้ำกันกวี คนดีซี่ประจวบอะไร
ไอ้นี่คือ
ขอบคุณครับ
สิ่งสถิตอยู่ทุกที่เลยเนอะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
เออ เพราะ
โอ้แป๊บนึงเขาตาไม่ค่อยดีเขาแก้แล้ว
โอ้โห
เขาทิมผิดทิมถูกมั้งดิ นี่เมื่อกี้มึงเคลียร์กูก่อนเคลียร์กูก่อน
เออคุณหนูอธิบาย
เคลียร์กูก่อนเมื่อกี้พูดได้ไงชาวบ้านชาวช่องเดี๋ยวรู้เขาจะหนูไม่ได้ก้าวเรานะลูก
อะไร ก้าวเราอะไรอีกล่ะ
ก็บอกพ่อนะมันมาอะไรแล้ว
หนูไม่ได้ว่าพ่อ
เอาแล้วทำไมอ่ะ
ไม่ใช่คือว่าตอนเด็กๆอะที่แม่ตั้งชื่อให้เขาว่าสวยอะ
อืม
แล้วแม่ก็ชอบก้อมไง
ก็ว่าไง
พอเวลาแม่ตบตูดแม่ก็บอก ไอ้หนัวไอ้หนัวไอ้หนัว
ไอ้ไอ้ไอ้หนัวนี่ใครเนี่ยมันคือใครไอ้หนัว
ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนู
อ๋อไอ้หนู
ไอ้หนูไอ้หนู
ทำไม
หนูสวยดีนะ
อืม
หนูว่าสวยติดแม่ถ้าเหมือนพ่อมึงอะหน้าเหมือนหมา แม่บอก
สอนลูกแต่ละอย่างมึงอะไรนะมันหมา
มึงสินะมันเฮีย
ยังไม่เคยยอมกูเลยนะมึงชีวิตเนี้ย
กูไม่ยอมหรอก
เอออ่ะแล้ววันนี้มีอะไรอยู่ดีก็มาหาพ่อทุกทีไม่เคยเห็นมา
เอา พ่อกับแม่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเรื่องนั้นรู้แล้วสี่กากอบใช่ไหมดูอยู่
อืมไม่ใช่ไปเกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้เรา
คือพ่อไม่รู้เรื่องเมื่อคืนเลยเหรอ
เมื่อคืน
พ่อไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ตัวเมื่อคืนมันทำไมอะลูก
ก็เมื่อคืนเนี่ยสวยอะได้ยินเสียงอะสิ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
พ่อขอโทษพ่อปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วแต่ว่าอีนี้เขาร้องดังเสียงมันเล็ดลอด
นี่กูหลงเบาแล้วนะ
อืมอุตส่าห์จะไม่ให้ใครได้ยินอุตส่าห์เอาหมอนค้างอุดปากมาแล้วนะ
โอ้ดีกูไม่ตายแล้วนะ
พ่อนี่พูดเป็นเล่น
อะไร ทำไมอะ
ไม่ใช้เสียงพ่อกับแม่คือเมื่อคืนเนี้ย
หนูนอนหน่อย เมื่อย
สวยเนี่ยจะบอกพ่อว่าสวยนอนไม่หลับเลย
อืม ทำไมอะลูก
ก็เมื่อคืนเนี้ยสวยได้ยินเสียงปืน
เอา ตกใจเอาไอ้หลวง
เฮียกูอยู่นี่
เอา มึงลงไปทำไมตรงนั้นแล้วนะ
ก็มึงลุกไม่บอกกูแล้ว
กูตกกระจาย
กูตกเตียงมึงเห็นไหมเนี่ย
กูขอโทษ
ฮะ
มึงขึ้นมา
สะกิดกูก่อนตีทีหลังอะนี่หนูพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริง
ได้ยินเสียงปืน
ใช่
ได้ยินมาจากไหนลูก
ทางบ้านยายสาย
ได้ยินปืนกี่นัด
โอ้โหปัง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  นัดเดียว
อืม
แค่นั้นนะ
นับทำไมตั้งเยอะตั้งแยะ
ปอกกระสุนมันตก
อ๋อเมื่อคืนหนูได้ยินเสียงปืนจากบ้านยายซ่าย
ใช่ ใช่
เอ๊ะหรือว่าโจรมันจะขึ้นบ้านไอ้ซ่าย
โอ้ย
ไม่ได้แล้ว เราต้องเอาความเรื่องนี้ไปบอกกับเจ้าของหมู่บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะไปบอกใครของเราก็มึงนั่นแหละ
เอากูเหรอ
เออ
เออเออเออถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปดูพ่อไอ้ซ่ายเพื่อนกูเองแต่ไปกันหมดนี้แหละแล้วจำไว้นะที่สำคัญพวกมึงต้องรักชีวิตกูมากกว่าชีวิตพวกมึงเองถ้าเกิดอะไรขึ้นพวกมึงต้องตายก่อนแล้วค่อยเป็นกู
โอ้โห
เข้าใจแล้วไปอีสี่มึงนำเลยสวยลูกตาม
ช่วย
มึงตามเลย
ไปแม่ลูก
เดี๋ยวกู กูปิดท้ายให้ไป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 
กูทั่วเลย
ใช่เลย